มันเริ่มดึกแล้วเราอุ๊ย เอาเฮ้ยเขาเตะเราทำไมอ่ะ你好
Something in your eyes.
你们是学生吗？还是做旅游吗？ดีมากมากค่ะ
สวิช
ขอให้เที่ยวที่ไทยสนุกนะคะ ค่ะ
หนึ่ง
ไม่ได้เอาค่ะสวัสดีค่ะกลับมาช่องจูนี่จอมแก่น แก่แล้วแต่ว่าเราต้องทำตัวเด็กนะคะเพราะวันนี้เรามาในชุดธีมนักเรียนค่ะ ติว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 แต่ไม่อะไรก็ไม่รู้อายชาวบ้านเขามากก็วันนี้นะคะเราจะมาตามกระแสไวรัลที่จีนนะคะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะมาเที่ยวที่ไทยแล้วเขาก็มาใส่ชุดนักเรียนไทยนะคะจูก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงต้องมาแบบมาใส่ชุดนักเรียนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจูก็ไปหาสืบมานะคะเป็นเพราะมีดาราสาวคนจีนท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าจีจุนอีนางแบบสวยมากนะคะนี่ค่ะ เขามาเที่ยวที่ไทยและเขาก็ใส่ชุดนักเรียนไทยเที่ยวนะคะซึ่งมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของคนไทยเราเองด้วยนะคะที่ได้มีแบบดาราจีนเขามาแล้วเขาก็มาใส่ชุดนักเรียนไทยเนาะก็แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเยอะเลยนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาตามกระแสเขานะคะเราก็จะใส่ชุดนักเรียนไทยค่ะแล้วก็มาเดินที่บางลำพูนะคะเพราะตรงนี้ก็เหมือนเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบมีความไทยๆนะคะอย่างที่เห็นคือข้างๆเราก็จะมีชาวต่างชาติเยอะมากนะคะในฐานะคนไทยนะคะเราก็อยากจะมาเที่ยวแบบให้มัน feel แบบว่านักท่องเที่ยวเขามาทำอะไรตรงนี้นะคะแต่เรารู้สึกว่าเหมือนทีมงานมีเกมจะมาเล่นกับเราใช่ไหม
ใช่ครับผมจ้องจะเล่นคุณอยู่
ก็ตามนั้นเกมนี้นะคะเป็นเกมที่ชื่อว่า Stop and Switch นะครับผมก็คือเราจะมีเกมให้เล่นกันประมาณนี้นะคะคือ Stop and Switch นะคะ Stop ก็คือไม่ว่าจูจะทำอะไรอยู่จูต้องหยุดส่วน Switch ก็คือไม่ว่าจูพูดภาษาอะไรอยู่นะคะจูต้อง Switch เป็นอีกภาษาหนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นจีนไทยจีนไทยนะคะวันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็น feel แบบว่าไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะต้องแบบพูดคุยหลากหลายภาษากันอยู่นะคะทุกคนแต่มีบทลงโทษใช่ไหม
มีครับมี
บทลงโทษเรารู้สึกว่าเป็นบทลงโทษที่เกรียนมากขออนุญาตดูหน่อยนะคะก็คือเราจะแบบแปะอันนี้ใส่ตัวเราเองนะคะคือถ้าสมมติว่าเจจูเนี่ยทำตามแบบว่า stop ไม่ได้หรือว่า switch ไม่ได้หรือว่าทำผิดพลาดตรงไหนนะคะจูก็จะโดนอันนี้นะคะแปะอยู่ข้างหลังนะคะใส่ฟรี เกรียนมากเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่จุดแลนด์มาร์คที่คนจีนเขามาแล้วเขาต้องไปนะคะนั่นก็คือร้านขายเสื้อนักเรียนนะคะก็คือเขาจะแบบไปซื้อไปปักชื่อนะคะจูว่าเนี่ยเดี๋ยวจูจะไปซื้อชุดนักเรียนม.ต้นนะคะเพราะอันนี้เป็นชุดม.ปลายเนาะจูรู้สึกว่าม.ปลายมันแบบยังสวยไปนะคะจูรู้สึกม.ต้นมันจะเกรียนกว่านี้เดี๋ยวเราไปซื้อชุดม.ต้นกันก่อนนะคะไป มาถึงแล้วครับผมตรงนี้นะคะเราอยู่ตรงหน้าร้าน4,000นะคะมันก็คือเป็นร้านขายเครื่องแบบชุดนักเรียนนะคะแล้วก็ได้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากนะคะเขาก็มาทำคอนเทนต์ที่ร้านนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อชุดนักเรียนกันนะคะเพราะว่าจูอยากจะเปลี่ยนตัวข้างบนของเรานะคะเฮ้ยไปกัน นี่นะคะทุกคนโหเขามีแม้กระทั่ง Alipay กับ WeChat Pay นะคะ เหมาะสำหรับให้นักท่องเที่ยวจีนมาลงร้านนี้โดยเฉพาะ ดูทุกคน สวยกันมาก นี่นะคะจะเป็นชุดที่จูจะมาซื้อค่ะ เหมือนตามร้านเขาจะสามารถปักชื่อได้ด้วยนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวจูจะปักชื่อว่าสวยที่สุดใน3โลกจูนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลย เดี๋ยวเราจะเอาเป็นชุดชุดมอต้นเนาะเขาเรียกว่าเป็นชุดมอต้น ขอตัวชุดมอต้น就是
สวิช
<laughs> 前面那种
ส่วนใหญ่มาซื้อเขาไม่ได้ซื้อแบบนี้เขาซื้อแบบนี้
那个哦，对对对，要这种，要这种，
เออ
嗯，要
สวิช
ก็ขอแบบนี้เลยค่ะ ขอเป็นชุดมอต้นใช่จะซื้
ก็คือจะซื้อชุดหนึ่งด้วยอ่าโอเค
อค่ะ คุยกันรู้เรื่องเฉย กำลังบอกว่ากระโปรงมันควรสั้นกว่านี้ไหมหรือว่าเราซื้อทั้งเซ็ตไปเลยดี มันกระโปรงมันยาวไปพอแบบ
กระโปรงยาวไป
ใช่ไหมเราซื้อกระโปรงไปด้วยเลยทีเดียวแล้วกันเนาะไปบอกเขาเราจะพูดภาษาไทย ขอดูกระโปรงได้ไหมคะ
ใช่อันนี้มันยาวไป
ใช่อันนี้ยาวไปใช่ ตอนนี้นะคะเป็นเด็กหญิงจูนิ่งแล้วนะคะเสียงก็ต้องเปลี่ยนไปนิดนึงนะตัวเอง <laughs> ก็เรามีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำตามนักท่องเที่ยวจีนคือเขาจะปักชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบขอร้านให้เขาปักชื่อเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเขาสามารถปักชื่อฟรีนะคะผมจูนี่จอมแก่นอันนี้ชื่อช่องหนูเองนะคะ
จ้าเอาตักตามนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะคุย
เฮ้ยเจเจต้องเข้าไปคุยแล้วแหละ
ตอนนี้ฉันพูดภาษาไทยอยู่อะ
เออเดี๋ยวสวิตช์ให้สวิตช์ให้อ่ะสวิตช์อ่ะ
你们好，你们是从哪里来的？你们是学生吗？还是做旅游吗？ดีมากมากค่ะ
สวิตช์
ขอให้เที่ยวที่ไทยสนุกนะคะ ค่ะ
สวิตช์
欢迎你们来到泰国，因为最近泰国，拜拜，再见，拜拜。
สงสารอะ
เมื่อกี้น่าจะถ่ายตอน react ของเขา หน้าเขาแบบ มีคนมาประเด็นคนหล่อด้วยเดี๋ยวเราจะรับบทเป็นล่ามแปลให้นะคะ แต่เขาคุยอังกฤษได้อะเขาไม่ต้องการเราแล้วล่ะแต่เราจะเป็นล่ามแปลให้เขา ตาเป็นไรตาเป็นไรคือเราเป็นคนดีไงเราแบบแค่เป็นคนดีเฉยๆอะไรเงี้ยแค่เอาไปแปลให้อะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอไงรอปักเสื้ออยู่อะไรเงี้ยไม่ได้สวิชเนี่ยนี่เราเธอสวิช
อ่ะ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  อ่ะสวิตช์สวิตช์
来这边来这边嗯嗯好热啊ทำไมเขาไม่คุยละทำไมเขาไม่คุยละ อุ๊ย
เรียบร้อยเรียบร้อย โดน
หันหลังด้วยค่ะหันหลังด้วยนะ
刚刚被惩罚了一下，好的，非常好。
อ่ะสวิตช์กันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
โอเค โดนแล้วหนึ่ง ยังไม่ได้คุยกับคนหล่อเนาะ เราไม่ช่วยเขาอะสวิชหน่อยสวิชหน่อย
สวิตช์อ่ะ
嗯，你好，你在找
Something in your eyes
你在找什么？
你好，我找高中生，
高中上。
对，
高中有点太多了，
哦，是
大学
高中
高中。
就
帮我 switch 一下
Switch。
เขาอยากได้เป็นชุดแบบมปลาย โอเคกลับมาไทยกลับมาไทย อันนี้นะชื่อของจูมาแล้วจูนี่จอมแก่นแล้วเดี๋ยวจูจะไปเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตัวนี้นะคะ ไป เต้มาแล้วค่ะผมกับชุดเด็กหญิงจูนี่จอมแก่นนะคะแต่ว่าเสื้อเปลี่ยนแล้วอันนี้ก็ยังติดมาด้วยเนาะอันนี้ก็ยังอยู่เนาะเสื้อคือเปลี่ยนละแต่อันนี้คือก็ติดมาด้วย
来
可以，但是他你要写东西，
泰文<laughs>
中文是要扫描
只能写泰语，你要这样子写，
写自己的名字
就是直接，就比如说你叫晨晨，
Switch
啊，
ก็เขียนเป็น晨晨ไปเลย
下次再来拿吗？
拼音哦，
不是，他5 分钟。
拼音可以
是啊，
เรียบร้อย สวิชสวิช
就是只要等10分钟最主要是在泰国这边。
สวิช
哇，你的中文说的好好。
喂，
เออ สองละ สองละสวิช
哇，
我们
<laughs> 我们可以互关，
可以，我要怎么关注你？
我搜你吧。
ไปเราได้อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะสามละ
สามรอบแล้วโอเคมาทีเดียวสามรอบเลยค่ะ
โอเคสวิชสวิชไหนเล่าให้ฟังที่เกิดอะไรขึ้น
ก็คือเราแลก account กันและกันแล้วเขาเป็น TikToker เหมือนกันเขาอยู่บนเขาเป็นโต่วอินนะคะเขาเป็น TikToker ของจีนนะคะแล้วเขาก็มาถ่ายคอนเทนต์ที่นี่เราก็เลยแลกกันและกันนะคะประมาณนั้นนะคะแต่เลยค่ะยอมใจ
อันนี้คืออะไรไปแล้วน้ำไม่อาบสอง โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เรียบร้อยค่ะนี่นะคะ
ไปค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปตรงแถวบางลำพูนะคะเพราะว่าคอนเทนต์ที่คนจีนเขามาทำหลักๆก็คือมาถ่ายรูปตรงนี้แหละค่ะไปหามุมถ่ายรูปแถวนี้กัน นี่ทุกคนตรงนู้นค่ะตรงนู้นสะพานตรงนู้นนะคะจะเป็นที่ที่แบบว่าแลนด์มาร์คที่คนจีนเขามาแล้วเขาจะมาถ่ายรูปกันนั้นเดี๋ยวเรารอไฟแดงตรงนี้ก่อนนะคะเราข้ามไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน
ยกขาขึ้นอย่างนั้นแหละเจ๊ยกนั้นแหละเคยกอีกยกอีก
เยอะอีกเหรอ
ยกอีก
เยอะอีก
จ้า
เออไหม
เจ๊คิดว่าอย่างนี้ได้ปะ ดูดิ เห็นไหม
เย้
จริงเหรอเฮ้ยดูดิดูมันดูสดใสดีนะเฮ้ยแต่ผมหิวแล้วอ่ะเจ๊หาอะไรกินไหม
เออ อืมอืม
เออไปเอากันเถอะ
อืม ใช่แล้วทุกคนตอนนี้คือเริ่มหิวกันแล้วนะคะเพราะว่าอากาศเมืองไทยแบบร้อนมากแล้วมันก็ทำให้ความหิวมันแบบเพิ่มพูนเอ้ยมันเกี่ยวปะร้อนกับหิวไม่รู้แหละเราหาข้ออ้างให้ตัวเองนะคะแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านปาท่องโก๋นะคะก็เป็นร้านแบบว่าอันดับต้นๆที่ถ้าสมมติคนที่มาตรงนี้นะเขาจะมากินกันนะคะนี่ดูเขาเป็นร้านที่ได้รับมิชลินเลยนะคะ 2018 2019 และก็นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นแอปของจีนเนาะก็คือมีคนจีนมากินตรงนี้เยอะมากแล้วแบบได้รับกี่ดาวเนี่ย5ดาวเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองกินร้านนี้ดูนะคะ Here we go เราไปลองกินกันนะคะเป็นยังไงปาท่องโก๋ ไป มาแล้วนะคะ อุ้ยอะไรเนี่ยขอโทษนะคะ นี่นะคะ เป็นนมสังขยาจูไม่เคยกินนมสังขยามาก่อนนะ
สวิต
อ๋อ是这样子吃法，
这样吃
这样吃，对，
泡在牛奶
泡在牛奶里面。
มันนะ
好，谢谢。哦，变得冷一点ก็จะเย็นขึ้นนะคะทุกคนนี่ภาษาเปลี่ยนไวอยู่
สวิต
เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ
stop อากิดา
เขาแก่งง อร่อยค่ะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็กินแบบพวกของเย็นๆฉ่ำๆของกรุบกรอบไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่แบบพวก street food นะคะไปแบบ feel เหมือนนักท่องเที่ยวจีนอะไรอย่างงี้เนาะอุ้ยมีคนใส่ชุดนักเรียนมาเหมือนกันด้วยอะหัวทอง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่อาร์ตเฮ้ยพี่
เอามาทำคอนเทนต์เหมือนกันเหรอ
อ๋อพี่มาทำคอนเทนต์เหมือนกันเหรอ
เฮ้ยใจต้องการใจวะ
เฮ้ย แล้วพี่ใส่ชุดอะไรอันนี้ชุดตรงไป
เออเอาก็เขามีคอนเทนต์ก็ต้องทำจะไปด้วยกันไหมพี่นัดเพื่อนอยู่
คอนเทนต์นี้กำลังดัง อ๋อ
ปากคลองเนี่ยจะไป
ตรงนี้ใช่ไหมเออได้ ตอนนี้นะคะเรามานั่งตุกๆแล้วนะคะแบบ feel แบบนักท่องเที่ยวจีน
บรรยากาศคือแบบเหงื่อตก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 ครับตอนเนี้ย
ไม่วันนี้เรามาแบบ feel แบบเน็ตไอดอลจีนเน็ตเราเป็นเน็ตไอดอลจีน你知道是吧？
เออใช่ใช่
<laughs> 网红，中国网红，
เออแปลว่า
对，就是中国网红，对， <laughs>
เป็นไร
พูดไทยรู้ใช่ไหมพี่ไม่งงเหรอจูเป็นอะไรอะเมื่อกี้
กำลังแบบ stop นี่คือ กำลังงงอยู่ stop อะไร stop กัน stop
Stop
สาระจริงเหรอ
ไม่ไงพี่พูดอะไรนะ
stop
พี่ลองสั่ง cancel สิ
อ๋อ ยกเลิกครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะ หลังจากที่เราไปตรงที่ตลาดอะไรนะบางลำพูเนาะตอนนี้เรามาที่ปากคลองนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของดอกไม้สดนะคะ แล้วก็มีนักทำคอนเทนต์หลายๆท่านนะคะ ก็มาทำคอนเทนต์ที่นี่แล้วจูก็ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่ตรงสะพานพุทธตรงนู้นนะคะ ก็เป็นอีก feel หนึ่งนะคะสำหรับแบบนักท่องเที่ยวจีนก็คือมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ มีความไทยๆนิดนึงเฮ้ยช่อแค่20-40 บาทเองอะเราช่อไหนดีอุ้ยอยากได้ดอกเนื้อดอกทานตะวันนางดูแบบว่าอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเหมาะกับเราอ๋อตัวนี้ค่ะพี่เดี๋ยวพี่เอาไปถ่ายด้วยเพราะเหมาะกับหัวพี่อยู่นะ <laughs> สีเหลืองเลย อุ้ยอากาศดีมากพี่นะ
อากาศดีเออแต่ว่ามันเย็นขึ้นอยู่อ้าวเฮ้ยเพื่อนกู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวถาม你今年几岁了？你今年几岁了？
ดูครับอันนี้ ครับสวัสดีครับ
เอนจี้มันจี้ช่วยคือว่าอะไร
你今年几岁了？就今年你多大？อายุเท่าไหร่
อ๋ออายุ20
อ๋อใช่ไหม เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่เยาวราชแล้วนะคะผม โอเคค่ะเพราะว่าเราจะมาหาของกินที่ตรงนี้นะคะ เอาง่ายๆก็คือว่าเราจะแบบมาหาอะไรกินแถวนี้นะคะ เพราะว่ามันก็แบบ feel แบบนักท่องเที่ยวจีนเนาะเราก็เลยจะแบบว่ามาแบบ来这边来这边อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมากิน所以我要说
อ่า
中文
โอเค
我要说中文对了要说中文เอ๊
อ่า สวีทสวีท
อ่ะกลับมาไทยค่ะทุกคน โอเคไปทุกคนเราไปหาของกินกันไป
ของกิน
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านเตี้ยไชน่าทาวใช่ปะขอดูก่อน
ยาว
ถูกแล้วทุกคนให้เราสั่งอะไรไปบ้างทุกคนเยอะมากเหมือนร้านนี้เขาจะดังพวกแบบกระเพาะปลาเนาะอันนี้คือกระเพาะปลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ผัดหมี่
ทุกคนแล้วก็อันนี้หอยจ้อปะ
ไม่รู้ฮาจู หอยจ๋อ
กันเชียงปูส่วนอันนี้ก็เป็นหมี่ฮ่องกงนะคะผัดหมี่ฮ่องกงน่าจะเป็น signature ของร้านเขานะคะเดี๋ยวเราลองกินดู feel แบบปู
Stop ตัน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 โอ้โหสงสารอะ Cancel
อร่อยเอ้ยอร่อย
เจเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ก่อนจากกันนะครับผมมีอะไรจะฝากให้กับช่องด้วยเห็นไหมเขาติด
คนติดว่าเตะฟรีเว้ย
แต่ว่า
กูไม่กล้าติด
เอ้ามึงปักปังอยู่กับกูกูก็ไม่กล้าเตะมึงดูเขาน่ารักขนาดนั้นมาปังอยู่กัน
ได้ ไปชุบกัน
ใครแพ้ไปเตะ
ได้
เดี๋ยวมา หนึ่งสอง ไปเตะกันเพื่อน กูไว้ใจให้มึง
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคือไม่รู้นะคะ เพราะว่าแบบมันเริ่มดึกแล้วเราอุ๊ย เอาอะไรเอาเฮ้ยเขาเตะเราทำไมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเตะเราทำไมวะ เอาล่ะทุกคนนี่ก็จบอีกแล้วนะคะกับคลิปวันนี้นะคะผมแล้ววันนี้เราก็ได้มาทำตามกระแสไวรัลของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ที่ใส่ชุดนักเรียนไทยมานะคะ เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่นแล้วอย่าลืมไปติดตามพี่อาร์ทิสแล้วก็น้องคนนี้นะเดี๋ยวเปิดวาร์ปให้นะคะเผื่อใครสนใจ ก็เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายฟิว